สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่บ้าน บ้านหยังสาวหนก
บ้านดงสว่างค่ะ
บ้านทศพรน้อยบ้านดงสว่าง
บ้าน
สายลมหวน
ค่ะอยู่ที่บ้านหมอลำน้อยทศพรน้อยสายลมหวนค่ะพี่น้องค่ะบ้านดงสว่างอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะคะ
ค่ะ
อยู่กับสาวโนกับน้องวินคนสวยเนาะค่ะเนาะน้องวินคนสวยแนะนำตัวนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสาววินคนสวยเฮ็ดหยังมื้อนี้
อ๋อ ไป เอ่อ ปล่อยงัว
<laughs> ไปหยังก่อนคะ
ไปหาผู้บ่าว
ไปหาผู้บ่าวเลี้ยงงัวมาค่ะ
เอาไปเยี่ยมเยียนเอ่อ
ไป ไปเยี่ยมยามถามข่าวเบิ่งผู้บ่าวว่าไปเลี้ยงงัวเมื่อยบ่
อันว่าป่วยนะค่ะ
น่ะซะ หามาบ้านหมอลำน้อยทศพรน้อยสายลมหวนนะคะพี่น้องค่ะอยู่กับสาว
นู่นมามี
Risstikiss ค่ะ
แกทำไมเหรอ
แต่ว่ามาหาอัน หมอลำน้อยเพิ่นกับไปทุ่งนาค่ะว่าค่ะก็เหลือตาสาววินคนสวยกับสาวนกคนงามเนาะค่ะเพิ่นก็อยู่บ้านนำสาวนกคนงามมาแตาไสก็เว้าเพิ่นฟังนะพี่น้องเพิ่นอยากรู้
โอ้ย มาตั้งแต่ต่างประเทศค่ะ
ว้ายเป็นตาลำตะด้วยสิเนาะได้เงินหลายสันสาวนกนี่เนาะแล้วจะประเทศใดล่ะ
กะ โอ้ยว่าสิไปฝรั่งเศสกับเครื่องบินกับ
ประเทศมาเลเซีย
เครื่องบิน
ไอ
เครื่องบินก็เต็มค่ะ
เครื่องบินมาไม่ยี่ข้างขารถไฟ
เลยขึ้นบ่ได้ก็เลยได้กลับมาอยู่บ้านดงสว่างซิตี้คือเก่าค่ะ
ค่ะสาวนกเพิ่นก็เป็น
อยากไปต่างประเทศ
สาวนกเพิ่นมาจากต่างประเทศค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นอยากได้ผัวลิโกค่ะ <laughs> เอ้า
โอ้ย
สาวเป็นคนงามก็อันมาตะเลาะทงหน้าค่ะพี่น้องอยากอันไปเลาะหาผู้บ่าวซ้ำหน่อยนะคะผู้บ่าวซ้ำหน่อยไปอยู่ดอกค่ะเขาจะไปเลี้ยงงู
แดดมันร้อนมากค่ะก็เลยไป
จะเข้ากล้องเล็กน้อยแล้วไปเข้ากล้อง
เลยไปขี่รถเล่น
ค่ะสาววินสิเป็นเลาะเนาะค่ะ
รอบสองรอบ
ทศพรหน่อยเกิดมาตะทงหน้านะคะพี่น้องค่ะอยู่กับแม่เหมียวค่ะ
น้องเหมียว
<laughs> นี่ใครก็แม่เหมียวนะคะ
น้องเหมียวน่ารักเกินไปไหมอ่ะ ดูอยากน่ารักเกินไปไหม
นี่ค่ะอยู่บ้านหมอลำน้อยทศพรน้อยสายลมหวน
อ่ะ น่ารักเกินไปไหม
ข้าก็บ่เป็น
นะคะ หมอลำทศพรน้อยสายลมหวนค่ะพี่น้องค่ะบ้านดนสว่างอำเภอเมืองจังหวัด
แต่หมอลำน้อย
อำนาจเจ
จะเลย
ริญค่ะพี่น้องค่ะในหมู่บ้านเพิ่นเนาะนี่มาเล่นน้ำเพลินกันไม่ต
อากาศร้อนค่ะพี่
ค่ะ
อากาศ
น้อง
บรรยากาศเมื่อนี้
ร้อนมื้ออื่น มื้ออื่นเฮาสิไปหยังเอื้อยมื้ออื่นเฮาไปหาหน่อไม้เนาะไปลัดผู้บ่าว
เออ พรุ่งนี้สงสัยจะไป
ไปหาหน่อไม้หาหน่อไม้ลัดผู้บ่าวอยู่เซ
กินข้าว ไป หาหา ไปกินข้าวปลา ไปกินข้าวปลากัน
มาเด้อค่ะ ผู้ใดอั่นสนจิตสนใจผู้บ่าวซ้ำน้อยอ้อๆก็มามาหาเอ้ยวินคนสวยค่ะ อยู่บ้านดงซิตี้
ค่ะเอ้ยวินคนสวยนะคะพี่น้องเบิ่งใกล้ๆเด้อเพิ่นใจดีเด้สาววินคนงามคนสวยสาวตาสาวลือบ้านดงสว่างค่ะพี่น้อง <laughs>
โอ้ยจะเป็นสามันยุ่งค่ะ
กับสาวนกคนงามค่ะพี่น้องค่ะ
มาเด้อค่ะ
สาวพิมพ์คนโก
สาวพิมพ์คนโก้ค่ะ <laughs> ค่ะสาวหวินสวัสดีค่ะพี่น้องในมือ
เดี๋ยวใครจะลองหัว
สวัสดีค่ะ
อื่นค่ะ
ไปถ่ายคลิป
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสาวนกสวัสดีค่ะติดตามสาวนกสาวหวิน
สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ
อยากก็
ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
วิธีเค
มือ